สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินพร้อมโรงงานนะคะ สร้างใหม่เลยนะคะทุกท่าน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.6 ล้านบาทนะคะ มีขนาดพื้นที่ตั้งแต่ 100-300 ตารางวานะคะ ขนาดของโรงงานอยู่ที่ 100-3,000 ตารางเมตรนะคะ ในโครงการนะคะก็มีแบบของโรงงานโกดังที่สร้างสำเร็จแล้วนะคะ สามารถดูจากสถานที่จริงได้เลยนะคะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดินโรงงานที่สร้างเสร็จแล้วและกำลังสร้างใหม่นะคะทุกท่าน อยู่ที่ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี 340 นะคะ เขตรอยต่อของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ตำบลราษฎร์นิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ ขนาดนะคะ 1-300 ตารางวา หรือว่า 1-10 ไร่ก็ได้นะคะ ขนาดของที่ดินขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ ในทุกกรณีไปนะคะ รูปแบบของโรงงานนะคะ ขนาด 100-2,000 ตารางเมตรนะคะทุกท่าน มีให้เลือกมากกว่า 30 แบบนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะ ในราคาที่สุดพิเศษค่ะ ในแต่ละขนาดนะคะ ราคาก็ย่อมแตกต่างกันไปนะคะ 1.6 ล้านบาทเป็นเพียงราคาเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ท่านใดสนใจนะคะ อยากเข้าไปรับชมโครงการหรือว่ารับชมตัวอย่างนะคะ ทั้งหมดก็สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของคุณสิริรักษ์นะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ สามารถเดินทางเข้าไปรับชมได้และขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทุกท่าน ราคาเริ่มต้น 1.6 ล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ